ดังโง่มิ้วมาส่งครับ
ทำไมมาส่งช้าขนาดนี้คะ
ขอโทษครับ คือว่า
คุกเข่าแล้วกราบแล้วส่งดังโงะมิ้วเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ครับพี่ ผม
ไม่ได้เหรอคะ
เสียตังค์จ่าย
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ200,000 ล้านภพ200,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่ง
ขอขอดังโง่มิ้วคืนด้วยครับ
ๆ คืนไม่ได้ค่ะ
ผมจ่ายตังค์มาพี่
สงสารพวกหนูนะคะ พยายามเข้านะคะ
ไม่
300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาติในนรกนรกอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ
พี่ยังไม่ได้จ่ายเงินผม ผมให้ดังโง่มิ้วพี่ไม่ได้ครับ
400,000 ล้านภพ400,000 ล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ ช่วยตัวเองหน่อยสิคะ เดินออกประตูไปค่ะ
ครับ
760 โมราเสียไม่ได้หรือคะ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 
ไม่ได้ครับพี่ ผมต้องจ่ายเงิน
500,000 ล้านภพ500,000 ล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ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 
ก็ให้ไม่ได้อะครับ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  ขอดังโง่มิ้วคืนด้วยนะครับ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 
ไม่ให้ค่ะ ไปแล้วนะคะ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 